จากนี้เป็นต้นไป อยากคบใครอยากมีแฟนก็จัดการแต่ขออย่างเดียวอย่าให้งานเสีย อย่าให้งานเสีย นะ แต่จะคบใครอยากจะคบคนนั้นคนนี้คน ได้หมด ขออย่างเดียวอย่าให้งานเสียนะโอเคไม่ต้องรอ5ปีแล้ว ตามสบายครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่ผมจะต้องมานั่ง กันใดๆทั้งสิ้นนะฮะตาม
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทำเอาสาวๆมิสแกรนด์เนี่ยมีเฮนะคะเพราะว่าทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยยกเลิกกฎศิลปินในสังกัดห้ามมีแฟน5ปีแต่ขอเรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะก่อนหน้านี้นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าต้องบอกมันคือกฎเหล็กคุณผู้ชมค่ะก็ว่าได้นะคะสำหรับที่บอสณวัฒน์คุณผู้ชมเขาก็ห้ามเด็กในสังกัดนะคะมีแฟนซึ่งก่อนหน้านี้บอสณวัฒน์เองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย70%ของผู้หญิงที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการปั้นเขาเพราะว่าเขามีผู้ชายเข้ามาผัวพันผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะวัยแบบเนี้ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ความสนุกแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยมันจะพาไปสู่จุดที่ละเลยในสิ่งที่เขาควรจะได้สัมผัส แต่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าคือทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยออกมาไลฟ์สดคุณผู้ชมประกาศชัดเจนเลยค่ะระบุบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอยากคบกับใครอยากมีแฟนก็จัดการตัวเองเลยแต่ขออย่างเดียวอย่าให้งานเสียไม่ต้องรอ5ปีแล้วตามสบายเลยกฎที่ว่าห้ามมีแฟน5ปียกเลิกครับศิลปินในสังกัดทุกคนตามสบายโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้สาวๆมิสแกรนด์เนี่ยมีเฮกันเลยทีเดียวค่ะ
ศิลปินทุกคนในสังกัดนะครับตามสบายแต่ขออย่างเดียวว่า ต้อง ไม่ให้มีผลกระทบต่องาน ไปบริหารจัดการเอาเองว่าควรทำแบบไหน และไม่ให้ มีผลกระทบหรือไม่ให้ใครเขารับรู้อะไรก็ไปหาวิธีกันเอาเอง เพราะว่าขี้เกียจ เป็นหนังหน้าไฟให้ใครอีกแล้ว จบ ข่าว
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ